Toyota Hilux Revo ปี 2021 ค่ะ คันนี้นะคะวิ่งน้อยมากนะคะ ลูกค้างวดอยู่ที่ 7,500 บาทตลอดอายุสัญญานะคะ มาชมภายในกันเลยนี่ สะอาดมากนะคะ ลูกค้าภายในเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เบาะด้านหน้าจะเป็นเบาะผ้านะคะ และด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ เป็นหุ้มหนังสีดำนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ ลูกค้านี่แบบนี้เลยนะคะ จัดทรงให้แล้วนะคะ ด้วยล้อแม็กสีดำแบบนี้เลยนะคะ นี่ไม่ต้องบวกเพิ่มนะคะ คันนี้เป็นตัว Z Edition นะคะ ท้ายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ภายนอกอาจจะดูเดิมนะคะ แต่จริงๆแล้วคือแบบโอ้เป๊ะเลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะคันนี้สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ใครที่สนใจนะคะทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีทีมงานนะคะคอยให้คำแนะนำและคำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ก็จองเริ่มต้นแค่ 1,000 บาทนะคะ ลูกค้ามีเซ็นสัญญานอกพื้นที่ให้ด้วยนะคะ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจรถนะคะ อยากได้รถรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคา แนะนำเลย